นี่คือหน้าตาของบ้านที่โซเอายกโครงการภายในวันเดียวค่ะ อสังหาเรื่องจิ๊บๆพามาชมโครงการบูก้านพระราม9เหม่งจ๋ายนะคะ ที่มีเพียงแค่ 8 ครอบครัวเท่านั้นที่ได้ครอบครองค่ะ ที่นี่นะคะถือเป็นโครงการที่ 3 นะคะ ต่อจากบูก้านกรุงเทพกรีฑาแล้วก็ที่พัฒนาการนะคะ ที่เพิ่งเปิดตัวไปปีที่แล้ว จุดเด่นของบ้านกูบูก้านเนี่ยก็คือการรวบรวมงานศิลปะจากดีไซเนอร์ชื่อดังทั่วโลกเนี่ยเอามาไว้ในโครงการเดียวค่ะ บ้านทุกหลังนะคะ ถูกออกแบบให้หันหน้าเข้าสวนทั้งหมดค่ะ ใช้กระจกบานใหญ่นะคะ เพื่อดึงแสงธรรมชาติเนี่ยเข้ามาในตัวบ้านมากขึ้นค่ะและเรื่องที่จะไม่พูดถึงเลยไม่ได้นั่นก็คือเรื่องทำเลค่ะ สามารถเชื่อมต่อไปยังพระราม9ได้ง่ายนะคะ ไม่เกิน 10 นาทีสามารถถึงเซ็นทรัลพระราม9ได้เลย นอกจากนี้ยังรายล้อมไปด้วยโรงเรียนนานาชาติอีกเยอะมากค่ะ ด้วยตัวโครงการนะคะที่สวยเกินเรื่องเกินราวนะคะ เกินที่จะเป็นแค่บ้าน เป็นหนึ่งในงานศิลปะที่สะท้อนตัวตนของเจ้าของบ้าน บวกกับทำเลที่มัน rare item แบบนี้นะคะ มันก็เลยทำให้โครงการนี้เนี่ยสามารถโซเอาได้